การเคลื่อนไหวได้ดีนั้นก็ต้องมีการถ่ายน้ำหนักที่ดีด้วย คือถ่ายน้ำหนักไปขาขวาเมื่อเคลื่อนไหวไปข้างหลัง และถ่ายน้ำหนักกลับมาขาซ้ายเมื่อเคลื่อนไหวไปข้างหน้า หากคุณสังเกตการเสิร์ฟลูกของนักเทนนิส เมื่อเขาเหวี่ยงไม้แร็กเก็ตไปด้านหลัง และเหวี่ยงกลับมาด้านหน้า จะส่งลูกเทนนิสให้พุ่งไปข้างหน้า กรณีของนักมวยก็เช่นกัน เมื่อเขาใส่พลังลงไปในหมัด น้ำหนักจะถูกส่งไปกับแรงหมัดที่ปล่อยออกไปนั้น เราได้เห็นนักกอล์ฟหลายคนที่ยืนนิ่งมากในการสวิง และผลลัพธ์ก็คือเขาตีลูกโดยวิธีการใช้ข้อมือและแขน ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องคือรู้จักใช้การถ่ายน้ำหนักหรือเคลื่อนย้ายน้ำหนัก กล่าวคือขณะที่คุณ backswing คุณต้องถ่ายน้ำหนักไปที่ด้านขวา และขณะที่คุณเคลื่อนไหวไปด้านหน้า คุณต้องถ่ายน้ำหนักกลับมาไว้ที่ด้านซ้าย คุณต้องรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของน้ำหนักบนขาขวาไปยังขาซ้าย และศีรษะเคลื่อนไหวเล็กน้อย ซึ่งบรรดานักกอล์ฟที่มีฝีมือทั้งหลายจะเคลื่อนไหวศีรษะของเขาน้อยมาก ขอให้ฝึกปฏิบัติให้ดี และเพื่อทำให้ได้อย่างถูกวิธี ลองฝึกปฏิบัติกับการทำทีช็อต และลองทำ backswing สองสามครั้ง แล้วยกเท้าซ้ายขึ้นให้พ้นพื้นประมาณครึ่งวินาที รู้สึกได้ว่าผมกำลังเพิ่มน้ำหนักลงบนขาขวา หลักก็คือการถ่วงน้ำหนักบนขาขวา แล้วยกเท้าขึ้นให้พ้นพื้นดิน ขอให้คุณลองทำดูสองสามครั้ง ยกเท้าซ้ายขึ้น จะรู้สึกได้ว่าน้ำหนักถ่วงลงบนขาขวาขณะคุณ backswing สำหรับ downswing ผมต้องการให้คุณตีช็อตก่อน แล้วก้าวเท้าออกไป โดยพยายามเดินออกไปหลังจากตีเสร็จแล้ว ผมจะแสดงให้ดูขอให้คุณลองฝึกเดินออกหลังทำสวิงแล้ว คุณจะพบว่ามันช่วยให้คุณตีช็อตได้ดีจริงๆ เมื่อคุณได้เรียนรู้การถ่ายน้ำหนักได้ดีแล้ว คุณจะพบว่าการทำวงสวิงของคุณง่ายขึ้นนะครับ